ช่วงชิมท้ายครัว
กลับมาอยู่กับไอในช่วงชิมท้ายครัว คุณผู้ชมคะตอนนี้ไอบุกมาอยู่ในครัวแล้วค่ะ ช่วงที่แล้วนะคะพี่ดารันบอกไอว่านอกจากอาหารร้านนี้จะอร่อยเด็ดแล้ว กาแฟร้านนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ และตอนนี้ไอก็อยู่กับบาริสต้าคนสวยค่ะพี่เฟย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย่พี่เฟย์คะวันนี้พี่เฟย์จะมาแนะนำมาทำเมนูอะไรให้ไอกินคะ
เมนูวันนี้นะคะ เมนูเด็ดของร้านเลยค่ะ เป็นคาปูชิโน่โอเยค่ะ
ฮะคาปูชิโน่โอเย มันจะโอเยยังไงคะเนี่ย
ถ้าอยากรู้ว่าจะโอเยไงต้องไปดูค่ะ
เฮ้ย งั้นเริ่มเลยค่ะ เฮ้ย อันนี้คือทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นการ tamp ค่ะ
คือมันแน่นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อุ้ยสวยอ่ะ มันดูเรียบๆขั้นตอนนี้คือทำอะไรคะ
ทีนี้เราก็จะทำกาแฟออกมาเป็นช็อตแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ความพิเศษของคาปูชิโน่โอเยร้านเรานะคะ อยู่ที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
ตรงที่ก้นมันโค้งค่ะ
อืม
แล้วก็ กว้างพอที่จะใส่ลงไป ให้กาแฟเนี่ยไหลแล้วก็อโรมาของกาแฟเนี่ยวนกันอยู่ในนี้ค่ะ
โอเค งั้นขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้
steam นมค่ะ
นี่ โอ้ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำคาปูชิโน่ โอ้เย่ขั้นตอนนี้ก็คือการ top โฟมนมค่ะคุณผู้ชม นี่เริ่มเลย เราจะให้พี่เฟย์เป็นคนสาธิตนะคะ อันนี้ต้องค่อยๆใส่ทีละช้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือแบบเทไปทีเดียวไม่ได้
การทำคาปูชิโน่ที่ดีนะคะ เราจะเกิด O-ring ซึ่งเป็นแบบว่า วงแหวนสีน้ำตาลด้านขอบ
ใช่นี่ไงเต็มเลยไม่สวย
เป็น golden ring สีทองสีสวยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ นี่เสร็จแล้ว โอ้
ยังไม่เสร็จค่ะความสำคัญของ
อะ
คาปูชิโน่โอเยของเราก็คือแท่งนี้เลยค่ะ
ค่ะ เฮ้ย มันคือแท่งอะไรคะ
แท่ง sugar cinnamon ค่ะ เราจะเอา cinnamon ไป
ก็คือ
dip กับ brown sugar
อ๋อ
แล้วเราก็จะเสิร์ฟคู่กันก็คือค่ะ
อันนี้คือแสดงว่ามันเป็นวิธีการกินของที่นี่
ใช่ค่ะคาปูชิโน่โอเยจะเสิร์ฟคู่กับเนี่ยค่ะแท่ง cinnamon stick แล้ววิธีการทานนะคะน้องไอคือเราจะ
ค่ะนี่
dip แท่ง cinnamon นี้ลงไปให้ถึงน้ำกาแฟเลยนะคะ
อ๋อ ไปถึงข้างล่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าน้องไอชอบหวานนิดๆน้องไอก็
ไอชอบหวาน
ทิ้งไว้หน่อย แล้วก็คือแค่แกว่งข้างล่าง ให้น้ำกาแฟร้อนๆข้างล่างละลายกับน้ำตาล
ก็ อ๋อ คือมันจะละลายไปคู่กันไปเลย
ใช่ค่ะ แต่ไม่ให้มาปนกับโฟมนม เพราะว่าเวลาทานเราต้องการความมันของโฟมนม ขึ้นมามันก็จะได้โฟมนมที่เป็น two-tone แบบนี้ค่ะ
โอ้
แล้วน้องไอลองทานดู
มันดูน่ารัก นี่คุณผู้ชมดู เหมือนไอติมเลยอ่ะ
ค่ะ คือเราจะได้ความมันของโฟมนมแล้วก็ความหวานปลาแรมปลาแรมของน้ำตาลคือไม่หวานจนเกินไปแล้วในขณะเดียวกันน้องไอจะได้แบบกลิ่นหอม cinnamon อ่อนๆที่แท่ง cinnamon แล้วน้องไอวางเลยครับประคองข้างหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ดื่มค่ะ
อันนี้คือกินอีก โอเค หอมด้วย
ดื่มน้ำกาแฟหอมๆที่ยังกลุ่นอโรมาอยู่ข้างล่างอะค่ะอโรมาจะถูกกลบไว้ด้วยโฟมนม
กินคู่กันแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันละมุนมาก มันรู้สึกนุ่มหอม
แล้วถ้าน้องอายทานวิธีนี้นะคะน้องอายจะได้ความมันของครีมนมแล้วก็ความหอมของน้ำกาแฟเนี่ยความร้อนและยังหอมของน้ำกาแฟเนี่ยอยู่จนแบบคำสุดท้ายที่น้องอายทานเลยประมาณนั้น
ดีเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลองนะคะ นี่อย่าลืมมาที่นี่ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หลังจากที่อายกินอย่างอิ่มหนำสำราญมาก ทั้งอาหารที่แบบเยอะแยะหลายเมนู รวมถึงเมื่อกี้ค่ะคาปูชิโน่โอเยนี่หลายๆคนต้องอิจฉาอายแน่เลย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากมาทานอาหารแบบอายบ้างรบกวนพี่ดาราแนะนำทางนิดนึงค่ะ
ร้าน 24 hour นะคะอยู่เอกมัย
ค่ะ
12 ค่ะแล้วเราเปิดบริการตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงถ้าว่างผ่านมาเชิญนะคะมาเป็น The Owl Society กันค่ะมาเป็นสมาคมนกฮูก
นี่
บ้านนกฮูกเราหลังนี้ไม่เคยปิดค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาก็อย่าลืมนะคะ เปิด 24 ชั่วโมงค่ะ 24 hours ค่ะ พบกันช่วงหน้ากับช่วงอร่อยอราวค่ะ วันนี้จะอร่อยอราวกันที่ไหนติดตามค่ะ บ๊ายบาย